โยโยโย ตอนนี้เราอยู่กันที่วัด
วัดใหญ่ชัยมงคล
ใช่ ไม่เกี่ยวกับเพนกวินนะ เพนกวินมาบัง <laughs> ไม่ได้มาที่นี่นานแล้ว นี่มาครั้งแรกใน
อุ้ยล้มมันเลย
รอบหลายปีเลย นี่เพนเพนกวินจะทำกล้องพ่อล้มแล้วล่ะ
เออ เออเดี๋ยวล้มเป็นไง
<laughs> เดี๋ยวล้มแตกแล้วก็จะได้ซื้ออันใหม่
มันบอก
ตอนนี้ Action หกออกแล้ว
มันบอกว่ามันชอบจิกมาก
<laughs> ยังใช้ Action สี่อยู่ โอเค เดี๋ยวพาเดินเล่นดีกว่า มีอะไรบ้างไม่รู้นะ ตอนนี้เราอยู่ตรงที่จุดแสดงโมเดล ของอ่าอุทยานประวัติศาสตร์ที่นี่ วัดใหญ่ชัยมงคล เป็นรูปสันนิษฐานนะ เดี๋ยวพาดู เดี๋ยวพาเที่ยววันนี้ ว้าว ดูความอลังการเนี่ย วัดใหญ่ชัยมงคล รูปสันนิษฐานอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งร้อย นี่เลยเป็นพระปรางใหญ่ๆ มันก็จะมีอาคารอยู่รอบๆ เฮ้ยเดี๋ยวเรามาเดินดูกันวันนี้นะ
น้องแคนดี้มันชอบ
นี่ตรงนี้เป็นทางเข้า เข้ามาก็จะถ้าเป็นชาวต่างชาติจะเสียค่าเข้าคนละยี่สิบ
น้องแคนดี้มันชอบจิกอะไร
ถ้าเป็นคนไทยเข้าฟรีนะ
น้องแคนดี้มัน
นี่เข้ามาได้เลย
น้องแคนดี้มันชอบจิกอะไรที่มันเหมือนเป็นสี่เหลี่ยมแล้วของยาวๆ
อ๋อเหรอ เออ แคนดี้ชอบจิกอะไรที่เป็นสี่เหลี่ยมๆแล้วยาวๆเนาะ แคนดี้นี่ไปทุกที่เลยใช่ไหม เพื่อนเธอใช่ไหม
ใช่
<laughs>
ไปโรงเรียนด้วย
ไปหมดเลย
ไปโรงเรียนแคนดี้
ไปทุกที่
ไปโรงเรียนด้วย
อะไรนะ น่าจะแคน
เออแคนดี้เนี่ยไปโรงเรียนทุกวัน
ได้สอบเลื่อนชั้นปะ
ใช่ อะไรนะ แคนดี้ได้เลื่อนชั้นยัง หรือว่าซ้ำชั้นอยู่
แคนดี้ได้เลื่อนชั้นแล้ว
ได้เลื่อนชั้นแล้วเหรอ โอเคนะ หารูป หามุมสวยๆ ถ่ายรูปดีกว่า โอ้ นี่ตรงกลางนี่เป็นพระปรางใหญ่นะ นี่
นั่นมันผ้าหอม
ใหญ่เบ้อเริ่มเลยอ่ะ
อาให้
ติดแล้ว ไปเลย ไป <laughs> ไม่หอมแล้ว
ไม่ใช่เรื่องของเรา 巻いてるのと。
<laughs> โอ้โห คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยวันนี้ วันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ
น้องแกน
ก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเยอะเหมือนกัน ข้างบนนะเขากำลังเดินขึ้นไปข้างบนกัน เดินขึ้นไปบน เจดีย์ใหญ่ องค์ใหญ่ เออ เป็นไง ขึ้นลงไม่ขาดสายเลยอ่ะ โอ้โห สวยมากเลย โอ้โห ใหญ่มาก ดูข้างหลังดิ เออ <laughs> อันนี้เป็นโบสถ์ด้านหน้า เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าข้างหน้าเป็นยังไง อ๋อ ตรงนี้ให้ถอดรองเท้า ก่อนขึ้นไปนะ ข้างหน้ามีพระพุทธชินราชด้วย องค์เบ้อเริ่มเลยอะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอ้นี่ไงด้านหน้าเป็นพระพุทธชินราช สวดมนต์เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ทำบุญกัน ร้อนเท้าเหรอเอาเข้าไปข้างใน นี่โหหน้าประตูแกะสลักสวยมากเลย อลังการงานสร้างมากๆเลยนะ โอ้ด้านนี้มีพระนเรศวรด้วยอ่ะ นี่ ภายในโบสถ์นะครับ เอากลับพระ เดินมาคนเดียวแล้วไม่มีใครเดินตามมา <laughs> อะไร อะไรอ่ะ
เราคิดว่านี่คือพ่อหรือน้องเกดดี้
เออ เอาเอาใครชอบสตอรี่มาตรงนี้ วัดใหญ่ชัยมงคล
ฟ้า
นี่วัดเดิมพระเจ้าทองสร้างตั้งแต่หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ สำหรับเป็นสำนักของพระสงฆ์เออโหดูดิ
อืม
ประวัติศาสตร์ยาวนานนะวัดเนี้ย
บันไดชนช้าง
อืม
แขวงสุพรรณบุรีของวันนี้
นี่สมเด็จพระนเรศวรสร้างเจดีย์ใหญ่ขึ้นที่วัดนี้
อืม
เนี่ยเจดีย์ที่สมเด็จพระนเรศวรทรงสร้างขึ้นวัดนี้ขนานนามว่าพระเจดีย์ชัยมงคล
ใช่
ต่อมาจึงเรียกว่าวัดใหญ่ชัยมงคลนั่นเอง
ก็คือวัดอะรุ่งเรืองสมัยพระนเรศวรเนาะ
ใช
ตอ่นนี้เหงื่อตอนนี้เหงื่อ
ตั้ง
ฮะ
พวกคุณ
เงินไหนโอ้โหนี่ตกพื้นตลอดเลยเพนกวินเนี่ย
<laughs> ตอนนี้เหงื่อพวกคุณออกหรือยังอ่ะ
เริ่มแล้วแหละ
เหงื่อยังเหงื่อเรายังไม่ออกเลย
เออ ดีนะเป็นหน้าหนาวเขาไม่ร้อนเท่าไหร่ <laughs> โอเคไหว้พระเสร็จแล้ว โอ้โหนี่เป็นแบบวัดโบราณเลยนะดูกำแพงดิ อันนี้เป็นแค่รอบนอกนะมีสองชั้นกำแพงสองชั้น กำแพงนี่เป็นแบบอิฐแบบโบราณเลยอะดูดิ เป็นอิฐแดง อิฐแดงแบบโบราณเลย แล้วก็เหมือนจะมีปูนเคลือบด้วยนะเนี่ยแล้วก็ปูนก็หลุดร่อน เห็นอิฐข้างในเลย โอเคพาเดินเข้ามาข้างในภายในบริเวณของพระมหาเจดีย์นะครับ มีพระพุทธรูปอยู่รอบๆเลย
ออกมาหน่อย
เอามันออกมาตรงไหน อ่ะ เดินไปดูข้างๆนี่ นี่ บางองค์ก็สมบูรณ์เลยนะ เนี่ย องค์นี้สมบูรณ์เลย ดูดิ สมบูรณ์เลย
ป๊อปเอามันออกมาให้หน่อย้
โอ
ป๊อปเอามันออกมาให้หน่อยสิ
ไหน
เอาน้องแคนดี้ออกมาจากข้างหลัง
<laughs> โอ้ ดูเด็กเด็กกวนอยู่ข้างหลังเนี่ย เออ เอาแคนดี้มาใส่ข้างหลัง นี่ อ่ะ ไป โอ
มันชอบจิกขอ้งที่มีสีดำและสีครีมเป็นเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันชอบจิกสีดำเป็นเพราะว่า
เหรอ เออ ไงต่อ
มันคิดว่ามันคือ
เออ
งูดำหรือว่าอะไรกำลังทำร้ายมันแล้วมันแล้วมันชอบจิกสีครีมเป็นเพราะว่ามันมัน
ฮะ อืม
มันไม่รู้ว่ามันคือมนุษย์กำลังจะมาทำร้ายน้องแคนดี้
โอเค ได้ฟังประวัติศาสตร์จากเบเบลแล้วอ่ะรู้จักมาที่นี่ที่ไหน
ที่นี่แหละ
<laughs> ที่นี่ก็คือเพนกวินแลนด์ <laughs> ไม่ใช่
เพนกวินแลนด์นั่นไง
<laughs> ไหน
เพนกวินเพนกวิน นี่ไงเพนกวินหนูซื้อมาจากที่นี่เอง
ไม่ใช่ เออ อ๋อเหรอ โอ้พระองค์ใหญ่เลยข้างหลังดูดิ โอ้โห เดี๋ยว เออ ที่นี่เน้นพระพุทธรูปนะ สวยมาก
ฟ้า
มาเที่ยวกันได้
น้อง ฟ้าน้องแคนดี้มันฟ้าฟ้าฟ้าดูนี่สิแคนดี้ก็จะซื้อที่ Shopee ได้
โอ้เออมีมีเหรอ เออ เคยซื้อตัวเดียวใช่ไหม Shopee หลังจากนั้นไม่มีขายแล้ว <laughs> ซื้อเพนกวินตัวนี้ใช่ไหม <laughs> เธอจะเป็นพรีเซนเตอร์เพนกวินตัวนี้เหรอ
สั่งซื้อที่ Shopee ได้
โอเค แต่ของหมดแล้ว <laughs> โหนี่พระสององค์
ฟ้า ฟ้าจ๋า
เออพระพักตร์ของพระนี่ไม่เหมือนกันนะ
ฟ้าหนูแย่ตูดฟ้า
เฮ้ยมาอย่าตูอะไรตรงนี้
ฟ้าเรา
ตรงเหม็น <laughs> เพิ่งสังเกตเห็นนะ พระพุทธรูปเนี่ย หน้าของพระพุทธรูปจะไม่เหมือนกันนะ จะมีความแตกต่างกัน ดูดิ เห็นนะ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ เออ จะมีความคล้ายแต่ไม่เหมือนนะ เออ มหัศจรรย์จริงๆเลย อืม เป็นทางเดิน เดินได้รอบเลย ตรงเสานี่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเสาของหลังคา เนี่ยตรงนี้ลูก เป็นเสาของหลังคาที่เขาเป็นหลังคาที่อยู่รอบๆขององค์เจดีย์นะ อืม ตอนนี้พังหมดแล้ว เหลือแต่เสา โอ้ไปถ่ายรูปมุมหน้าดีกว่าลูกนี่ตรงพระพระรูปสีขาวข้างหน้า ตรงนี้เขาก็น่าจะสันนิษฐานว่าสมัยก่อนน่าจะทาสีขาวทุกองค์นะ
หยุดกล้องก่อนหยุดกล้องก่อนแต่ยังไม่ปิดกล้องนะ
เออ
สั่งซื้อที่ Shopee ได้
<laughs>
ฮะ
แม่กำลังเครียด
ไม่ได้คิดแม่ก็แค่คิดนิดหน่อย
เอานะ โห สมัยก่อนเนี่ยรุ่งเรืองมากๆเลยเนี่ย
ครับ สั่งซื้อใน Shopee ของเราได้นะคะถ้าอยากจะสั่งใช่ไหมกดมาที่ออฟไลน์นะคะคุณโหลดแอปไว้หรือยังคะ
โอเค
ปรุงได้อยู่แล้วเออ ใช่มันทำไมจะไม่รู้สัจธรรมชีวิต
คุณคะผมคุณคะถ้าเกิดว่าผมใช่ไหมจะอยากให้คุณสั่งใช่ไหมคุณก็ต้องโดนลงโทษสิคะ
ทำไม เออ อ้าวเหรอ ไม่เจออย่า เอาไป
<laughs> โขกหัวเด็กโป๊กไปเลย
ดูคลิปตัวเองก่อนสิ
อะไร เด็กก่อกวนตลอดเลย <laughs>
ดูคลิป
เออ
ว้าย ว้ายได้โปรดยกเลิกวิดีโอ
ทำไมอ่ะ
ว้าปิดวิดีโอ พี่บุย
โอ้เป็นไงมั่งเดินกัน ได้เหงื่อเล็กน้อย
สนุกสบายสะดวกมาก
แต่อากาศเย็นไม่ร้อนนะและที่นี่ก็คือวัดใหญ่ชัยมงคลนะ
อากาศเย็นไม่ร้อน
มาตามเที่ยวกันได้เลยนะ
ไม่ร้อน
เดินต่อไปละเดี๋ยวไปกินข้าวดีกว่า
อยากเดินต่อไหม
เออเพนกวินเอาอีกแล้วอ่ะ <laughs>
มีของกินไหม
มีเดี๋ยวเราไปกินกัน
หาของกินไหมอะ